สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเรวันเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงตัวของกิฟฟอนธาตุแสงกันนะครับว่าตัวของกิฟฟอนแสงเองมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เก่งไหมหลายคนก็แบบถกเถียงกันว่าตัวของกิฟฟอนแสงหรือวูฟแสงดีพี่ในคอนเทนต์แบบผู้เล่นเริ่มต้นต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นคอนเทนต์ผู้เล่นเริ่มต้นโดยตรงอ่ะผมแอบเชียร์กิฟฟอนแสงนะเพราะว่าตัวของกิฟฟอนแสงเองอ่ะเป็น monster ตัวหนึ่งที่เก่งมากๆเลยในคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยเป็นคอนเทนต์พาฟาร์มต่างๆตอนนี้จริงๆสามารถใช้งานได้เยอะไม่ว่าจะเป็นตัวของ Necropolis เองอ่า Golem ก็ใช้ได้นะเพื่อนๆ Golem ก็ใช้ได้เหมือนกันมังกรผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าไม่เคยลองเหมือนกันนะ Necro Golem นะครับหอหอพวกหอ hard หอ normal หอ heal ไปได้หมดนะครับแล้วที่สำคัญคือสามารถเอามาเล่นในคอนเทนต์ ซี โฟร์ ได้แล้วก็รวมถึงเอาไปเล่นในคอนเทนต์ อาร์ ที เอ บางประเภทก็ได้เหมือนกันก็เจอมาเหมือนกันนะตัวนี้ก็ไปได้เยอะนะแต่ว่าการเล่นเนี่ยมันอาจจะน้อย ถ้าเป็นการตีคนเนี่ยจริงๆไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่จะโดดเด่นในเรื่องของการที่แบบเอาไปตีบอสมากกว่าเอาไปตี monster ซะมากกว่านะครับผม skill ที่หนึ่งของน้องเนี่ยเป็นการตีนะครับเป้าเดียว skill เนี้ยแรงตามความเร็วยิ่งเร็วยิ่งแรงนะครับแล้วก็จะเป็นการ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพรรคพวกนะครับผมด้วยคือไอการ heal เนี่ยยิ่งทำเราทำ damage ได้แรงก็ยิ่ง heal แรงนั่นเองครับส่วน skill ที่สองครับจะเป็นการจิกไข่ศัตรูนะครับผมซึ่งไอการจิกไข่ศัตรูเนี่ยมันจะเป็นการลดเลือดของตัวเองอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วก็จะเป็นการจิกไข่นั่นเองครับผม skill เนี้ยแรงตามค่า max เอช พี ของศัตรูยิ่งศัตรูเลือดเยอะก็ยิ่งแรงนั่นเองครับ skill ติดตัวครับหนึ่งครับจะเป็นการเพิ่มความต้านทานให้ตัวน้องขึ้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายคือเวลาที่มาแจก buff แดงต่างๆน้องเนี่ยคือน้องแบบไม่ค่อยไม่ค่อยติดอ่ะพูดง่ายคือไม่ค่อยติดนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับผมจะเป็นการลด damage จากธาตุมืดเนี่ยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสมมติว่าธาตุมืดเนี่ยตีร้อยหนึ่งโดนหักไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แค่เข้า ห้าสิบ แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวที่ถึกมากๆนะครับแล้วก็จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับ monster ธาตุมืดเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆอันนี้คือเก่งมากๆจริงนะครับผมอ่ะแล้วก็ lead นะครับ lead เป็นตัวของเพิ่ม เอ ที เค ธาตุแสงเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย rune ที่สามารถ rune ที่ใช้งานเนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย rune มากๆไม่ว่าจะเป็น rune damage แบบอ้วนๆแบบมันก็ได้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของอ่า rune ของเขาเรียกอะไรดี rune พวกเกี่ยวกับ อี เอ็กซ์ อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ว่าเราจะชอบใส่เป็นแบบไหนนะครับทีเนี้ยการใช้งานของน้องเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของ Necropolis กันว่ามันใช้งานยังไงบ้างหลายคนก็ใช้นะส่วนมาก Necropolis ผมจะใช้เป็นตัวของสองลาพีสเนาะเราสามารถใช้ทีมแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ใช้โจ๊กศาสตร์ได้นั่นเองครับผมอ่า แต่ speed น้องอาจจะไวไปหน่อยผมขออนุญาตใช้เป็นแวมไฟแล้วกันเนาะเพราะว่ามันน่าจะ <laughs> มันน่าจะทำได้ง่ายกว่าทีเนี้ยหลายคนก็บอกเฮ้ยพี่วันแล้วเราจะต้องใช้ lead อะไรดีเราจะต้องใช้ lead monster ธาตุน้ำครับทำไมเราต้องใช้ lead monster ธาตุน้ำด้วยเพื่อที่จะให้อินุน้ำของเราออกไปทำ damage ก่อนแล้วก็กิฟฟอนเนี่ยจะออกเป็นเป็นตัวหลังนะครับประมาณนั้นอย่าใช้เป็น lead ตัวของแวมไฟถ้าเราใช้ lead แวมไฟอินุของเราทั้งสามตัวต้องเร็วพอนะครับผมอ่ะลองดูกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู rune ด้วยนะครับผมอ่ะมาเริ่มกัน โอเคครับอ่ะอีนุ้ยจะออกไปทำ damage ก่อนแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็จิกไข่ไหมเออ แบบนี้เป็นต้นนะครับผมอันนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่ได้ build damage มาเฉพาะกับทีมนะมันมันสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ build speed ไม่ได้ build damage มาเฉพาะทีมนะครับผมอ่ะประมาณนี้แป๊บเดียวเคลียร์ wave จบได้ง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆเออตีมาตีมา ตีมาครับผมสวยครับจิกไข่ไปครับผมแล้วก็เร่งเกจขึ้นมาตีมา แล้วก็ตีไปครับจริงๆมันสามารถใช้โจ๊กธาตุลมได้นะแต่ว่าบอกตรงๆว่าโจ๊กธาตุลมผมเองมันค่อนข้างที่จะ speed มันช้าเนาะเออผมก็เลยไม่สามารถเอามาลงได้นั่นเองครับจิกไข่ บอสโดนทีคือเมื่อกี้ไข่สั่นนะเพื่อนบอกเลยโคตรแรงอีหอยอืม เมื่อกี้บอสโดนทีคือแบบเรียกได้ว่าหน้าหายแบบหน้าแหกเลยแม่งแรงจัด <laughs> แรงเกินแรงเกินเมื่อกี้อืมโอเค จิกไข่แล้วก็ฮิวขึ้นมาครับผมประมาณนี้อ่ะ ก็อันนี้คือมันกรอบเพราะแตกเด้ออีหลีบอกตรงๆมันกรอบเพราะแตกมันก็สิเป็นยังซี่แหละนะครับผมโอเคตีไปครับผมตีไป easy bro easy bro นะครับ น้องไม่ได้ถึกมากนะเพื่อนๆแต่ว่านี่แน่ตีโอ้โหไม่เป็นแสน skill สองตีเป็นแสนเพื่อนๆโคตรแรงหนึ่งนาทีห้าวินาทีนะครับผมจริงๆถ้าใช้โจ๊กเนี่ยจะเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าเออผมไม่ได้ build rune เฉพาะนะครับแต่ว่ามันใช้งานได้เหมือนกันนะ ต่อมาเวลาเราเอาลงหนอนเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูว่าลงหนอนมันเก่งยังไงบ้างจริงๆอ่ะการลงหนอนอ่ะมันลงได้หมดเลยนะการลงหนอนมันลงได้หมดเลยแต่ว่ามันจะโดดเด่นในเรื่องของหนอนแสงมากๆเดี๋ยวให้ดูว่าหนอนแสงมันโดดเด่นแค่ไหนยังไงบ้างเดี๋ยวเราเอาจากบูมออกแล้วกันเนาะโอเคเอาจากบูมออกแล้วก็ใช้เป็นอ่ะประมาณนี้น่าจะพอไหวแล้วก็อีกตัวนึงขอเป็นตัว damage อ้วนๆได้ไหมแบบ damage หนักๆแบบตีทีตุ๊บตับตุ๊บตับอย่างเงี้ยอืมใครดี เอาแบบ damage แรงๆ ดี เค ก็ไม่ได้ damage แรงมากกับเพื่อนๆมันจะต้องเป็นการตีแรงตาม buff แดงอ่ะอันนี้ถึงจะแบบดูดันไม่เกรงใจใครนะฮะ เอาเป็นใครดีนะอเมซอนก็ไม่แรงครับบอกก่อนอเมซอนเนี่ยมันใช้กับบอสพวกนี้ไม่ได้นะครับบอกตรงๆนะครับแบบใครที่แบบเฮ้ยพี่อเมซอนไงพี่มันแรงไม่ไม่อเมซอนใช้กับพวกนี้ไม่ได้ครับอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าผมลองแล้วนะครับไม่ไม่ work เลยครับแบบตีเหมือนเกาฮัลโหลแม่งเลย แบบนี่เก่าใช่ไหมเนี่ยหรือหรือตีเนี่ยฮัลโหลทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะ ฟินิกก็ได้เหมือนกัน ดี เค ไม่ค่อยแรง ดี เค ไม่ค่อยแรงส่วนมากตัวที่แรงจริงๆจะเป็นพวกที่มันติดในเรื่องของ buff บ้าระห่ำอ่าลุงเถื่อนก็ได้มา มาดูกันซิว่าน้องจะจิก damage จากบอสเนี่ยแรงเท่าไหร่กันนะครับผมอ่ะมาดูกันครับมาดูกัน บอกเลยว่าถ้าติดก่อแตกมานี่คือแบบมึงหน้าสั่นแน่ๆหรอเพื่อนเอ้ยโอเคอันนี้เราจะไม่มีฮิวเลยนะครับเพราะว่าเรามีหลอดแบมนะผมโอ้โหตีไป หกพัน นะเพื่อนๆได้อยู่ได้อยู่โอเคอันนี้มันติดในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ มันติดในเรื่องของเกาะเฉยๆครับมันก็เลยเบานะเดี๋ยวลองมาดูตอนบอสล้มนะเพื่อนๆตีทีสะดุ้งอ่ะบอกเลยเออ สวยครับ โอเค สวยครับไม่ติด branding เลยฮะเออติด branding แล้วโอเคสวย อันนี้เกาะแตกไม่มีจากปูมันก็ไม่ค่อยมีเกาะแตกเนาะก็เรียกได้ว่าค่อนข้างไกลกาเลยอยู่ พอไม่มีจากปูไม่มีอ่ามีเกาะแตกมาแล้วโอเคติด branding ตีโอ้แสนสองนะ skill skill ที่หนึ่งแสนสองนะเพื่อนๆก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่อันนี้เรายังไม่มี buff speed ด้วยนะโอเค โอเคมี buff speed แล้วยังไงบ้าง skill โอ้ยแปดหมื่นหรือเปล่าวะเมื่อกี้ มองไม่ทันนะแปดหมื่นแน่ๆเลยครับผมเออโอ้ skill นี้โอ้โห skill ที่สองแบบใช้ได้นะใช้ได้อยู่ไม่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ทุกคนก็แจมแจมอยู่แจมโบ๊ะแจมโบ๊ะอยู่ แต่จากบูมมันจะ burst damage ได้แรงกว่านะเพราะว่าไอ้ตระกูลนี้มันโกง <laughs> มันโกง damage นะผมแต่ว่ามันก็เอามาลงได้เหมือนกันครับมันเอามาฮิวได้มาทำนั่นทำนี่ได้ก็ถือว่าไม่ไม่ได้แย่มากเพื่อนๆตีทำ damage ค่อนข้างแรงอยู่นะเออถ้าถ้าเอาไปลงธาตุมืดก็น่าจะไหวอยู่นะครับผมว่าคิดว่านะ โอเค มาดิครับ monster คือจริงๆอ่ะผู้เล่นเริ่มต้นอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องอาศัย rune ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่า rune จะต้องอ้วนหน่อยในการยืนข้างหน้านะครับผมไม่งั้นนะแตกแน่ๆนะครับผมมาประมาณนี้ โอเค ถ้าแสงจบไปแล้วนะครับผมเจ็ดล้านนะครับผมเจ็ดล้าน easy easy นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าธาตุมืดมัน work ไหมธาตุมืดธาตุมืดจริงๆมันลงได้เหมือนกันนะเอาจากบูมออกเช่นเดิมนะครับผม จากบูมเนี่ยบอกเลยเป็นตัวที่แบบ the best แม่งเก่งจริงยอมรับ <laughs> มันเก่งจริงอ่ะมัน burst damage ได้แรงจริงเพื่อนๆอ่ะเอาเป็น rune เถื่อนเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะประมาณนี้ <coughs> ใช้เซตเดิมเลยใช้เซตเดิมเลยนะครับไป let's go บอกเลยว่า easy มากๆ easy มากๆเพื่อนๆไปครับ มาดูซิว่า damage มันจะแรงแค่แค่ไหนกันบ้างเมื่อกี้คือ skill หนึ่งก็แสนกว่าเองนะอันนี้สี่หมื่นนะเพื่อนๆสี่หมื่นนะเออ skill ที่สองเนี่ยสี่หมื่นนะครับโดยที่ไม่มีเกราะแตกอะไรทั้งสิ้นนะผม โอเคมามาดูกันซิว่ามันจะ damage มันจะแรงแค่ไหนกัน เออโอเคล้มแล้วบอสล้มแล้วนะครับ โอเคโอ้แสนกว่านะแสนสามนะครับแรงขึ้นอยู่แรงขึ้นอยู่เพื่อนๆเออตีมาโอเคแบบ binding ละโอ้แสนสาม skill สองได้อยู่ได้อยู่อันนี้ยังไม่มีเกราะแตกนะเพื่อนๆมันหวังจากเกราะแตกจากอินุอย่างเดียวเลยอ่ะเออบ้าเอ้ย ข้อเสียของทีมนี้ก็คือไม่มีเกราะแตกนะหวังจากอินุเยอะไปหน่อยนะครับ binding เนี่ยได้อยู่ครับโอ้โหสามแสนเพื่อน skill หนึ่งสามแสนครับได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ถือว่าแรงอยู่นะ อืมโอ้โห skill สองสองแสนเองอ่ะไม่ได้เยอะมากนะไม่ได้เยอะมากแต่ skill หนึ่งน่าจะแรงกว่านะครับผมอ่ะประมาณนี้ห้าล้านแล้วแป๊บเดียว <laughs> burst damage ได้ไวมากนะเพื่อนๆยัด damage ใส่ไป easy bro easy bro ว้าว อันนี้ก็ฮิวมาครับสวยตีไป แจมแมวแวววับแจมแมวแวววับแจมแมวแวววับ โอ้หลอดแวมเกือบตายโอ้แรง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  หลอดแวมเกือบตายทุกคนแรงจัด ตบมาครับ อ่าฮะ เออโหก็ได้นะ damage มันมันไม่ได้แย่เบอร์แบบที่ขนาดว่าแบบไม่ได้เลยอ่ะแต่ damage ก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าทีมนี้เขาเสียก่อแตกน้อยไปหน่อยนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะต่อมานะครับผมเกี่ยวกับ content หอกันบ้างหอ Hell จริงๆถ้าลงให้ดูผมก็คงไม่โอเคนะเพราะว่ามันนานมากนะครับผมอ่ะแต่ว่าในการลงหอส่วนมากมันจะเล่นเป็นตัว burst damage หรือเป็นตัว heal นะครับผมอ่ะถ้าเป็นหอ Hell ผมขออนุญาตหยิบหยิบเป็นทีมแล้วกันให้ดูว่ามันเล่นเป็นทีมไหนยังไงบ้างในกรณีที่เราเล่นหอ Hell เนาะก็จะเป็นทีมประมาณนี้ครับอืมก็จะมีจักรพรรดิน้ำนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของวูฟธาตุน้ำนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วก็ตัวของม้าน้ำนะครับผมประมาณนี้อ่ะแล้วก็พาลาดินธาตุลมนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตัวของกิฟฟอนแสง ประมาณนี้เป็นต้นต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆเองกิฟฟอนเองมันจะเอาไปเล่นเล่นในคอนเทนต์หอฮิลซะเยอะอ่ะหอฮิลตรงนี้นะครับเพื่อนๆหอฮิล normal hard heal นะครับประมาณนี้เป็นต้นเนาะซึ่งผมบอกตรงว่าผมไม่ถนัดหอฮิลมากๆอันนี้น่าจะต้องไปติดตามพี่พี่ เค เค Gaming นะครับผมประมาณนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองลองมาบิวเป็นตัวของ สายถึกกันบ้างว่าสายถึกมันมันทำหน้าที่ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอา rune ของวูฟมืดมาโชว์แล้วกันนะครับมา let's go อือฮึสลับ rune ปะ เวลาเราตี Siege War หรือเวลาเราตีคนเนี่ยมันจะบิวเป็นหน้าที่คนละแบบกันเลยนะเพื่อนๆอันนี้เราจะเล่นเป็นสายถึกแล้วเห็นไหม เราจะเล่นเป็นสายถึกแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้เวลาเราเอาไปลง Siege War หรือ Guild War เนี่ยเราจะเอาไปลงบ้านแบบไหนยังไงบ้างส่วนมาก monster ถ้าเป็น damage ธาตุมืดตัวอย่างเช่นนะจากพวกจากจากไฟบูมืดอย่างเงี้ยเออจะน้องจะค่อนข้างรับตีนได้ค่อนข้างโอเคมากอย่างบ้านเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามันรับตีนยังไงบ้างนะครับผม โอเคแล้วก็จากบูมแล้วกันเนาะ โอเคครับอืม เราอาจจะเป็นเอาเป็นตัวของแม่นยำก็ได้ครับแม่นยำในหากิวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้เราจะฆ่าตัวของธาตุธาตุธาตุไฟก่อนนะเออหรือฆ่าใครก่อนก็ได้อะประมาณนี้เห็นไหมถึกปะ ถึกมากนะเพื่อนๆถึกมากๆจากบูมพี่อู๋ไม่ได้ตีเบานะเพื่อนๆจากบูมพี่อู๋ตีแรงมาก skill หนึ่งเราตีแล้วเรา gen เลือดได้ด้วยนะครับผมตีแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ gen เลือดขึ้นมาแต่ว่ามันจะ gen เลือดหน่อยน้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ทำ damage เนาะโอเคอันนี้เดี๋ยวผมเจาะเป็นตัวของเอ่อเต่าแสงเลยแล้วกันนะครับผมเพราะเต่าแสงพี่อู๋ไม่ได้ใส่วิวโอเคมันน่าจะเจาะง่ายกว่าเพื่อนๆโอเค สวยครับโอ้แต่ถึกนะของพี่อู๋ถึกอยู่นะหรือผมตีเบาวะผมไม่แน่ใจ อันนี้ skill สามไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่เนี่ยตายไปซะ เออเดี๋ยวดูนะครับผมดูดิมีความถึกพอสมควรอ่ะมาดิอ่ะฮะถึกมากนะครับผม ชึบชึบชึบเข้าหลักสองสามพันเองเพื่อนๆหลักแบบเบาเบาบางมาก โอเคจบแล้วนะครับผม จากบูมที่ว่าเทพนะครับผมเออจากบูมแสงมืดที่ว่าเทพยังไงยังไงดูดิดูความถึกก่อนครับเมื่อกี้เลือดเหลือปิ่มเดียวจากบูมยังตีไม่ตายเพื่อนโอ้โหเอาอยู่นะใช้ได้อยู่แต่ว่าการที่จะเข้าบ้านแบบนี้ได้ผู้คุณจะต้องดูก่อนนะว่า rune ของจากบูมของฝั่งตรงข้ามเองอ่ะคุณเป็น tier อะไรคือถ้าสมมติคุณไปเจอดาวแดงสามแดงอ่ะคุณอาจจะใช้ทีมนี้ไม่ได้นะเพราะ rune เขาอวกาศมากถ้าเป็นหนึ่งแดงสองแดงน่าจะพอไหวอยู่นะครับพอแบบแบกได้นะครับแต่ถ้าเจอสามแดงเดี๋ยวบอกเลยว่าขี้แตกนะผมประมาณนั้นประมาณนั้น ก็เป็นเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมมองว่าเออก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เอ่อตัวของน้องเองอะส่วนมากจะโดดเด่นในคอนเทนต์แบบมามาฟาร์มแบบนี้ซะซะมากกว่าเนาะแล้วก็อีกอันนึงที่โดดเด่นมากๆเลยอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตัวของอ่าบอส บอสอันนี้เพื่อนๆอ่ะ เฮ้ยอันนี้บอสอันนี้ครับผมมันชื่อว่าบอสซากมรณะอันเงียบอันเงียบงันนะครับผมอันนี้คือบอกตรงๆว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับอ่ะนี่เห็นไหม ตัวนี้ใช้งานเป็นตัวแรกเลยเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์ใช้งานตัวแรกสูงมากๆเห็นไหมอืมตัวนี้เก่งมากเวลาเราทำ combo ก็จะประมาณนี้ครับผมนะ ประมาณนี้ครับ แต่แป๊บนึงผมดึง rune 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 มาใส่ก่อนนะ โอ้ตายแล้วขี้เกียจโยก rune ไม่ใช่แล้วหรอก <laughs> ขี้เกียจยก rune แหมสูมันสามารถใช้ rune เดียวกันกับกิฟฟอนธาตุไฟได้เหมือนกันนะเพื่อนๆก็ไม่ได้แย่เออเดี๋ยวดึง rune แป๊บ โอเคเดี๋ยวผมค่อยดึง rune กลับแล้วกันเนาะโอเคสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมแวมไฟเราจะใส่ใส่เป็นแวม damage ก็ได้หรือแวม swift ก็ได้ครับแล้วแต่หรือจะเป็นแวมเร็วก็ได้นะแต่ผมใส่เป็นแวม damage แล้วกันนะครับลองดูเผื่อมันผ่านนะครับ หรือใส่อะไรพี่นี่สู่ น้องแวมจ้านี่ไงน้องแวมจ้าโอเค ประมาณนี้ครับผมก็จะเป็น lead ตัวของ lead speed เนาะแล้วก็เป็นตัวเกาะแตกก็คือวูฟวูฟไอตัวนี้อาจจะต้องไวหน่อยเพราะว่ามันต้องมีหน้าที่เกาะแตกเนาะแล้วก็กิฟฟอนนะจริงๆกิฟฟอนเนี่ยต้องช้ากว่าวูฟนะครับแต่ว่าอันนี้คือแบบ The Flash เกินนะครับอ่าแล้วก็โทเทมครับ อันนี้มันเร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่าครับเพื่อนเพื่อนเร็วกว่า speed ต้นมาสูงกว่านิดหน่อยนะครับ โอเคมาดูกันซิว่ามันจะเร่ง combo ยังไงบ้างครับอ่ะ buff ดาบมาสวย อ่ะเกาะแตกไม่ติดอ่ะ skill สองไปแล้วก็เร่งเกจขึ้นมาครับ skill สองครับสวยอ่ะเกาะแตกจิกใครครับตายครับผมสองหมื่นสี่นะผมถือว่าไม่ได้แย่ไม่ได้แย่อืมตีเร่งเกจมาครับ แล้วก็ buff มาครับเกาะแตกจิกกิฟฟอนจิกไข่ครับผม สิบหก เค อ่ะฮะยังไงต่อครับอันนี้คือ crit rate ร้อยนะเพื่อนๆนะ เกาะแตกมากิฟฟอนจิกไข่ครับผม สิบเจ็ด เค โอเคโอ้ skill หนึ่งแรงมากเลยอะ skill หนึ่งผมว่ามันแรงกว่า skill สองเยอะเลยนะ skill สองมากับ monster ที่แบบ damage แบบเลือดอ้วนๆมากกว่าผมมองนะ แล้วก็อันนี้เรามาถึงบอสแล้วใช่ไหมโหบอกเลยว่าด่านบอสแม่งแบบอย่างเอาเพื่อนๆสวยจัดโอ้โหมีหัวใจไปเต้นตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับโอ้มาว่ะ มาว่ะมาว่ะโอ้เท่จัด โอเคอันนี้เราล็อกตีบอสเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องตีอะไรนะครับ pattern นะครับ มันจะแบ่งเป็นช่วงเนาะเราล็อกตีบอสทั้งสามช่วงเลยครับเพื่อนๆนะประมาณนี้ตีไปครับอันนี้เกาะแตกนะครับห้ามฮิวตูครับผมแค่ skill เดียวบอกเลยว่าบอสเกือบลาโลกโคตรแรงอ่ะ <laughs> skill เดียวเมื่อกี้อ่ะเออแบบเกือบลาโลกอ่ะแรงจัดนะครับอันนี้ rune ผมไม่สุดนะเพื่อนๆแรงเกินแรงเกินไปป้าพี่ เอ มาดิครับ โอเคสวยครับติดไข่ไปด้วยครับผมเป็นไงแรงจัดๆอันนี้คือไม่มีเกาะแตกนะถ้ามีเกาะแตกผมว่าน่าจะไปหวันตั้งนานแล้วนะครับผมแต่วูฟแม่งเกาะแตกว่าติดว่าสูเอโอเค ยังไงเพื่อน กิฟฟอนไปเลยครับผมเกาะแตกไม่ติดแล้วใครแคร์แล้วครับผม อู้แรงนะแรงอยู่นะเจ็บเจ็บบอกได้คำนี้ว่าเจ็บเจ็บจัดๆอยู่นะเออตีไปครับผม แล้วก็ buff มาครับเกาะแตกติด skill ปึ้มครับผมเกือบหายไปเพื่อนโอ้โหโคตรแรงฮะตีแบบเลือดเอ่อของบอสหายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะ แค่ skill เดียวเพื่อนๆโหได้อยู่นะไม่ไม่แย่ไม่แย่ถือว่าแจ่มเลยนะครับผม ส่วนมากตัวของน้องเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการฟาร์มบอสนี้มากๆนะครับใครที่แบบเอ้ยพี่ผมสนใจในการฟาร์มบอสหลุมมิติไอตัวของ อ่าซากมรณะนะครับผมก็แนะนำนะครับทีมนี้ได้เลยนะครับแบบแจ่มแจ่มจริงยอมรับแจ่มจัดๆนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันอันนี้เป็นตัวของ part ของกิฟฟอนนะครับเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่เก่ง content พี วี อี มากๆเลยนะใครที่มีน้องหรือแบบได้น้องมาก็สามารถจับปั้นได้นะครับเก่งมากๆ very good very good นะครับผมอ่า